ครับสวัสดีครับ นี่ครับแปลงกล้าใหม่ เรียบร้อยครับ ขาดทุนยับ เน่าแล้วเน่าซ้ำ นี่ครับ การลงทุนคือการเสี่ยงครับ ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ไม่รู้จะเป็นที่เก็บหรือจะเป็นจากเชื้อรา ตั้งแต่หน้าร้อนมานี่เจ็บตลอดเลยครับเน่าทุกครั้งครับ ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ นี่ครับ เจ็บแบบนี้ทุกครั้งก็เริ่มถอดใจเหมือนกันนะครับในการเพาะกล้าโอ้โหอุปสรรคก็ หลายอย่างครับ ไม่รู้เป็นเกิดจากอะไร ก็ใครรู้ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ การทำแปลงเพาะกล้า รดดำนา ก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูใหม่อีกชุดครับเพาะไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เอาลง ครับใครรู้ก็ช่วยบอกแนะนำทีครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม